เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เทศบาลเมืองสามพรานจัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพองค์รวมของผู้สูงอายุเมืองสามพราน สามพรานพฤฒาวิชาลัยปีที่สอง เทศบาลเมืองสามพรานทำหน้าที่พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำข้อบัญญัติด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติมาประยุกต์ใช้ในระดับท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของพื้นที่และคุณลักษณะของประชากร และสนับสนุนในการทำงานด้านการจัดการความรู้ ทั้งพัฒนาผู้สูงอายุให้สอดคล้องกับสภาพสังคม และการปฏิบัติงานในปัจจุบัน โดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เครือข่ายความร่วมมือตลอดจนถึงนำเสนอ และการประชาสัมพันธ์จุดเด่นการทำงานที่ดีของตน ต่อสาธารณะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิชาบุญสวัสดิ์ จัดกิจกรรมและหลักการส่งเสริมทางด้านสติปัญญา กิจกรรมที่จะทำให้แต่ละคนสามารถเรียนรู้ได้ตนเอง เป็นการให้ความสำคัญแก่การพัฒนาสมอง และการปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
ค่ะอันนี้ฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปณิชาบุญสวัสดิ์นะคะ จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยค่ะ ก็เป็นทีมร่วมกันกับดรหนูแล้วก็อาจารย์บอสอาจารย์ใหม่นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้เนี่ยกิจกรรมหลักๆ คือ เราจะเน้นเรื่องของการป้องกันส่งเสริมฟื้นฟูเรื่องของสมองนะคะ กิจกรรมเราจะเริ่มด้วย mindfulness หรือว่าการทำให้มีสติ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้แต่ละคนสามารถที่จะเข้าใจเรียนรู้ตัวเองว่าเรามีกำลังแค่ไหน ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นอย่างไรพอหลังจากนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาสมองทั้ง หก ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการคิดรู้ การจำ การมีปฏิสัมพันธ์นะคะการคิดรู้ในขั้นที่สูงขึ้น ซึ่งกิจกรรมเราก็เลยเริ่มต้นด้วยการปาลูกบอล ซึ่งการปาลูกบอลเนี่ยจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ ใช้สายตาแล้วก็ใช้สมาธิ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นส่งเสริมสมอง นอกจากนั้นเนี่ยการเล่นเป็นทีมทำให้เขาได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ได้มีการคิดรู้ได้มีการแบ่งปันกัน ก็จะทำให้อารมณ์ความรู้สึกร่วมกันนะคะ และมีการปรับตัวร่วมกัน ก็จะเป็นการสร้างสมดุล กิจกรรมถัดมาที่เป็นวันนี้จะเป็นภาพแมนเดล่านะคะ ภาพแมนเดล่าเนี่ยเป็นเรื่องของสมาธิจดจ่อ ก็คือขณะที่ทำเนี่ยจะเห็นว่าผู้สูงอายุทุกท่านจะจดจ่ออยู่กับภาพกระดาษข้างหน้า นอกจากเป็นการให้มีสมาธิจดจ่อแล้วเนี่ยการใช้สีการระบายสีการลงสีจะบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกความละเอียดของจิตใจ ซึ่งพัฒนาสมองทั้งซีกซ้ายซีกขวา ก็จะเป็นตัวฟื้นฟูที่สำคัญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์เข็มจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อต้นนภัสนะครับผมก็เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ เป็นผู้ประสานงานนะครับโครงการสามพรานวิทยาวิชาลัยระหว่างชมรมผู้สูงอายุกับทีมนะครับ วิทยากรจากอาจารย์มหิดลนะครับ ก็วัตถุประสงค์นะครับ ในวันนี้นะครับเป็นการนะครับเป็นการระบายสีนะครับ แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งจะอยู่ชั้นบนเป็นการร้องประสานเสียงนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเมนาล่านะครับเมนาล่าครับเพื่อที่ให้ผู้สูงอายุได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ให้กับเด็กเป็นวัยเด็กนะครับผม
อ่ะสำหรับโครงการโครงการโครงการที่จัดมานาน
ครับโครงการนี้นะครับเริ่มนะครับเป็นปีงบประมาณนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับเรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าจะจัดเดือนละสองครั้งนะครับจัดเดือนละสองครั้งนะครับผมก็จะสิ้นสุดเทอมที่หนึ่งจะสิ้นสุดนะครับ ประมาณนะครับกุมภาพันธ์นะครับผมปีหกแปดนะครับแล้วก็จะเริ่มเทอมที่สองนะครับผม ครับครับ
ป้ามาจากชุมชนทางแยกสามพรานป้าเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ ของเทศบาลเมืองสามพรานนะคะจากกิจกรรมเล่นเกมออกกำลังกายนั่งสมาธิสวดมนต์เคารพธงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีเรียบร้อยแล้วเราก็มีกิจกรรมที่วิทยากรของอาจารย์สามพรานพุทธาวิชาลัยเป็นของโรงเรียนนะคะจัดให้
ทั้งนี้เทศบาลเมืองสามพราน การดำเนินงานด้านงานผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงที่เวลาที่สังคมผู้สูงอายุกำลังขยายตัว จะส่งผลให้ประชาชนทุกกลุ่ม ไม่เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองสามพราน